มันจะว่าวิ่งหนีรถยังไงไม่รู้ เข้าจอด นี่นะหมาที่นั่งมากับยู แล้วนะ นี่นะหมา <laughs> น่ารักนะ มาลงมา พากันลงมา มาลงมา
เอา
โอเค วันนี้หมามันขับรถอยู่ ที่จริงยูก็พามันขับทัวร์ไปรอบหนึ่ง เกือบไปถึงบ้านนั้นแล้วครับ แล้วตอนนี้ก็เหนื่อยมากด้วย
เพิ่งได้มาสองชีวิตใหม่ใช่ไหม
ใช่
ตั้งชื่อให้มันว่ายังไงดี
โอ้ย เขียนตั้งชื่อให้แล้วอะ ไอ้จำปีกับไอ้จำปา
อ๋อ ไอ้จำปีกับไอ้จำปา จำได้ไหม ตัวไหนชื่อจำปี ตัวไหนชื่อจำปา
อันนี้ชื่อจำปี นี่ชื่อจำปา
อ๋อ ดูสังเกตดูจากตัวไหนมัน ดูอะไรมัน
อันนี้หลังนี้มันดำกว่า อันนี้มันดำออกดำๆนิดนึง
อ๋อ จำปีนี่ มันไม่ดำเท่าจำปา ใช่ไหม
จำปามันจะเป็นตัวนี้ จำปีจะเป็นตัวนี้
เหรอ โอ้ โอ้
หรือไม่ก็จำปาจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า
แน่ ทำไม
มันเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวยูจะลองพามันออกจากรถ เดี๋ยวนะ พามันออกจากรถก่อน
พาออกจากรถตัวเองก็ต้องวิ่งไปนะ ให้มันตามไปนะ อย่าเพิ่งมาหารถนะ มันจะได้จำได้ เพราะว่าเพิ่งมาใหม่ สมาชิกมาใหม่
เป็นเด็กใหม่ เด็กใหม่
เด็กใหม่ เด็กใหม่ ยูจะต้องดู จะต้องเลี้ยงมันไป บอกมันลงไป นี่มันยังนอนเฉย
ให้มันนอนอยู่นี่ก่อนดีกว่า
ฮะ
ให้มันนอนอยู่นี่ก่อน
เอา ทำไมให้มันไปเป็นคู่สิ
มาลงมา
ฮะ
ลงมานะ โอเค จะลังพาหมาลงรถนะคะ เพราะว่าพาหมาไปชมวิวมาเมื่อกี้ เด็กใหม่ เด็กใหม่
เด็กใหม่นะครับเนี่ย เด็กใหม่สองตัวนะครับ อ้วนๆ
<laughs> ใช่ใช่
จำปากับจำปี
ใช่จ้ะ
จำปีกับจำปา
จำปีอยู่ข้างล่างรถ
จำปีอยู่ข้างล่างรถแล้ว
มันชอบนอนในรถอยู่มั้งอยู่อ่ะตัวเนี้ย
เออ
ดูดิ มาลงมา
เอาลงเอาสวัสดีเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ
ครับเดี๋ยวตอนยูพาหมาไปถึงบ้านมันเดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปกันต่อโอเค ไปลง